มหาวิทยาลัยสยามจัดการแข่งขันบาสเกตบอลระหว่างสถาบันอุดมศึกษาครั้งที่ เก้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นการแข่งขันที่มีเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขัน และในปีนี้มหาวิทยาลัยสยามซึ่งเป็นปีที่ได้แชมป์และเป็นเจ้าภาพจัดงาน ก็ได้ทำการเปิดการแข่งขันคู่แรกอีกด้วย ระหว่างมหาวิทยาลัยสยามและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไปร่วมลุ้นกันค่ะว่าคู่แรกจะเป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่ครึ่งแรกก็ลุ้นกันแล้ว แต่ว่ามหาวิทยาลัยไหนจะได้แชมป์ในรอบแรกไป ก่อนที่จะไปลุ้นครึ่งหลังกันนั้น ไปฟังเพลงจากชมรมโฟกซองของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยสยาม มาร้องเพลงให้เราได้ฟังกันค่ะ
สบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอพร้อมกันไปอีกสองรอบเลยไม่มีเธอเธอจะสบายดีไหมที่คนตอนนี้ยังอยู่ไหมอยู่เขาอะไรไหมอยู่สวยบ้างไหม บอกเธอเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่ใช่ฉัน
ไปดูครึ่งหลังกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้ก็ได้ทีมผู้ชนะแล้วค่ะ นั่นก็คือทีมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง แต่ว่ามหาวิทยาลัยไหนจะคว้าถ้วยรางวัลหนึ่งเดียวนั้นไป เราจะเก็บภาพสวยๆของทีมผู้ชนะมาฝากเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนค่ะ